พี่มาทั้งที รถถัง จัดให้ บาโลเตลลี่ ครบความบันเทิงซ้อมมวยเตะบอลที่ประเทศไทย ถือเป็นมิตรภาพในโลกกีฬาระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์นักชกขวัญใจคนไทยอดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทกับมาริโอบาโลเตลลี่อดีตดาวยิงทีมชาติอิตาลี โดยดาวยิงวัย สามสิบสี่ ปีเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยตามคำชวนของยอดมวยชาวไทยและร่วมทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมมวยที่ค่ายลูกทรายกองดิน ก่อนที่ในช่วงเย็นจะชวนกันไปเตะฟุตบอลในช่วงเย็นซึ่งมาริโอบาโลเตลลี่ทำสองประตูช่วยให้หน่อมแนม เอฟ ซี เป็นฝ่ายเอาชนะน้องซีเนียเอ็กพริกแกงอาริยา สี่ถึงหนึ่ง ในรายการลูกทรายกองดินลีกก่อนที่หลังจบเกมรถถังจิตเมืองนนท์จะโพสต์ภาพความประทับใจพร้อมข้อความจบภารกิจส่งพี่ชายมาเที่ยววันเดียวเพื่อมาพบครอบครัวผมและลงเล่นกับผมครั้งแรกรู้สึกเป็นเกียรติมากที่พี่ชายมาเยี่ยมเรา ขอบคุณจากใจผมแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งที่อยากทำให้คนไทยได้มีความสุขที่ได้พบเจอ ยอดมวยคนดังเขียนข้อความในโลกออนไลน์ สำหรับมาริโอบาโลเตลลี่กำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนหลังลีกฟุตบอลในยุโรปปิดฤดูกาลซึ่งเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญาค้าแข้งกับเจนัวต้นสังกัดในเวทีกันโชเซเรียอาอิตาลีในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้และยังไม่รู้ว่าอนาคตในเส้นทางลูกหนังจะเป็นอย่างไรต่อไป